สวัสดีค่ะ จิรัสยานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโครงการ EcoHaus ลำลูกกาค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้าใกล้ทางด่วนพิเศษหมายเลขเก้าค่ะ ห่างจาก บี ที เอส สถานีวงแหวนรอบนอกตะวันออกประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ เป็นสถานีที่จะเปิดใช้บริการประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โครงการยังคงใกล้กับห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆอีกด้วย อนาคตมีห้างเซ็นทรัลแล้วก็อีเกียวางแผนที่จะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ โครงการมีทั้งหมด ห้าสิบสาม ไร่นะคะ จำนวน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ยูนิตค่ะ โครงการเน้นเป็นพื้นที่สีเขียวตามแนวคิดคุณภาพชีวิตที่ดีใกล้ตัวเมืองนะคะ พื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ หนึ่ง ไร่ค่ะ ออกแบบคลับเฮาส์เป็น Co-working Space นะคะ เพื่อรองรับวิถีชีวิตสมัยใหม่ค่ะ มีสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มี ซี ซี ที วี ติดทั่วทั้งโครงการเลย แล้วก็ระบบเข้าออกจะเป็นระบบ Pass Card ค่ะ แบบบ้านทั้งโครงการมีทั้งหมด สี่ แบบค่ะนะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ สอง แบบค่ะ แบบแรกเป็นแบบบ้านไลท์นะคะ อยู่บนที่ดิน ห้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันอยู่ที่ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถค่ะ ไทป์นี้จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นตัว Double Master ด้านบนนะคะ ซึ่งจะมี สอง ห้องนอนใหญ่ แล้วก็แบบที่สองนะคะที่จัดโปรโมชั่นจะเป็นแบบบ้านหมอค่ะ เป็นบ้านแฝดทรงอิสระค่ะ บ้านไม่ได้ติดกันมีรั้วแบ่งแปลงให้ค่ะ อยู่บนที่ดิน สามสิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ โครงการเปิดให้ชมทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ